สวัสดีครับอยู่กับ Nutty จะพาไปวันนี้มื้อเที่ยง มากินร้านใหม่นะครับชื่อร้าน สุดที่รสนะฮะอยู่ตรง นี้เขาเรียกซอย64นะมันคือเรียกซอยแล้วที่มัน
ลาดพร้าว 64
ซอยลาดพร้าว64ครับที่มันไปเชื่อมกับ
อ๋อไฮยิป
ไอ
เส้นสุทธิสารวินิจฉัย
เส้นสุทธิสารน่ะแถวซอยแถวออฟฟิศอยู่ๆก็ลืมชื่อ จริงๆเล็งร้านนี้มานานแล้วเพราะว่าขับผ่านทุกวันแต่ไม่เคยมากินสักที เมนูเยอะอยู่นะมีพวก ก๋วยเตี๋ยวทั้งหลายเลยครับแล้วก็มีเมนูใหม่เป็นข้าวหน้าไก่ย่างด้วยนะ
เดี๋ยว location
เดี๋ยวลองดูวันนี้ลุงสั่งชามบิ๊กเบิ้มด้วยเดี๋ยวลองดู
อ๋อ ครบสุดอยู่ตรงนั้น
นี่นะครับร้านสุดที่รสนะครับนี่คนขายทำข้างหน้าร้านเลย คนอะไรพักเที่ยงก็ทำงาน ลงดองงานนะ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้เจอหัวหน้าถาม work from anywhere
ผมทำไม่ดี
หัวหน้าใหญ่
ผมทำสอพอต่อกัน
เนี่ยระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวก็ทำงานกันไป เป็นไอทีใครจะคิดนะฮะ นี่ เกี๊ยวมาแล้วครับเกี๊ยวโอ้ดูตัวอบอ้วนน่ากินว่ะ ส่วนอันนี้เป็นแคบหมูนะครับสั่งมาต่างหากนะ อันนี้ข้าวหน้าไก่ย่างนะครับ อันนี้เป็นเซตของไก่ย่างเขานี่กินคู่กัน3อย่างนี่
เห็นไหม PIG
อันนี้ บะหมี่น้ำตกหมูไม่พริกของ Nutty เองครับ
ผักพริกด้วยผักพริกเนื้อพริก
เขาบอกว่าร้านนี้คือในจะมีแค่ตับอย่างเดียว
สุดที่รส
ร้านสุดที่รส
ส ดที่หมู
ไม่อะไรนะ
อะไรนะสุดที่รสสุดที่หมู
ที่หมู สุดที่รสสดที่หมูก็ให้มันเป็น
อ๋อสุดที่รสสดที่หมูอ๋อ เป็นช่างเจ้าบทเจ้ากร <laughs> นี่เดี๋ยวรอดูของลุงชามใหญ่กว่านี้
ได้
นี่ตอนนี้
อันนี้ขนาดไซส์ใช่ไหมลุงที่บอกสุดที่ร้านเนี่ย
ใหญ่สุดใหญ่สุด
คือขนาดใหญ่สุดนะครับเป็นสุดที่ร้านอันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำ
ก็รถ10 ล้อจะกินเท่ากับรถเก๋งได้ไงน้ำมันน่ะ
ดูขนาดชามไม่เบิ่มบั่ม อิ่มไหมลุง โอ้เอ้ยแต่ใหญ่จริงว่ะ โห
แต่85 บาท
85 บาทก็สมราคาแหละแหม
โอ้โห
พอกิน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 
สตรอเบอรี่ กินมะนาวออกเลย
ตรงไหน
ไหนลุงชิมสักคำ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวดี
ก็ต้มยำก็ต้องเปรี้ยวนะ
อ้าวต้มยำถั่วไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืม
นะน้ำซุปตัว
อืมเค็ม น้ำซุป ใส่
คุณเอ้ยดูเกลียวเขานะนี่เมื่อกี้เพิ่งกัดไป ดูขนาดหมูดิ <laughs> เบลเลอร์เลย
5 ตัว 100
เท่าไหร่100ปะ
ไม่รู้
จำไม่ได้เลยเท่าไหร่แต่แม่งชิ้นใหญ่จริงอ่ะดูดิ
5 ตัว
แต่มีอยู่5 ตัวนะ แต่มันหมูเยอะมากอ่ะ
เคยเห็น60 ได้ประมาณ ตรงปกลำคอม
สรุปว่า อร่อย ผมว่านะไอเกี๊ยวหมูเนี่ยแม่งแหละ item ของที่นี่เลยเว้ยมาต้องสั่งว่ะ ตามความรู้สึกผมนะเพราะผมว่าหมูเขาดีอ่ะ แล้วก็ใช้หมูเด้งเป็นก้อนๆเลยก้อนเท่าลูกชิ้นนะคุณ
ดูราคาก่อน
ห่อในแผ่นเกี๊ยวอ่ะ แต่เรื่องราคาจำไม่ได้นะว่าราคาเท่าไหร่ เขาก็ขายของตามราคาแหละ
ผมว่า60นะ เห็น60
ถ้า5 ชิ้น60แต่ได้ชิ้นเท่านี้ผมว่าก็โอเคนะ
5ชิ้นเหรอ 6ชิ้นเปล่า
มันมี5 ชิ้นมันมี5 ชิ้น
อ๋อเหรอ
มันมี5 ชิ้น ผมก็คุ้นว่าราคา60ถ้าถามผมว่าราคานี้รับได้เพราะว่าหมูเด้งด้วยอร่อยด้วย และเกี๊ยวทอดใหม่น้ำมันใหม่ด้วย ผมว่าโอเคอะ สรุปมาเถอะ อร่อย ดูอะดูคนกินตะแคงชามอะ <laughs> นี่ขนาดชามใหญ่สุดแล้วนะ
น้ำก็ไม่เหลือ
หมดแล้วหมดแล้ว